เนยใช้ได้กี่งานแล้ว
เพิ่งได้แค่ห้างานเอง
รีบๆทำเข้านะ เดี๋ยวอดได้เงิน 200 บาทแน่
ทำงานอะไรกันหรอ ทำงานอะไรได้เงินตั้ง 200 บาท
นั่นสิแนะนำพี่ๆบ้างสิน้อง
ทำงานกดไลค์กดแชร์เพจต่างๆนะพี่ วันหนึ่งเราต้องกดไลค์และแชร์งานทั้งหมด 20 ลิงก์ตามลิงก์ที่เขาส่งมาให้น่ะ
ถ้าเราทำเสร็จก่อน5 โมงเขาจะโอนเงินเข้าระบบให้เรา 200 บาท ถอนได้ทุกๆวันที่ 15 พี่ๆสนใจไหม
สนใจสนใจ
ไหนๆต้องทำยังไงบ้าง
พี่ต้องโอนเงินค่าสมัครก่อนนะ 500 บาทถึงจะเข้าระบบได้
จะเอาเงินที่ไหนมาสมัครล่ะ เงินตั้ง 500 บาทเลยนะเอิร์ธ
เรามีเงินในกระปุกอยู่ เองไปทุบเอาสิ พอมีเดี๋ยวค่อยเอามาคืนก็ได้
ดีเลยขอบใจมากเพื่อน
ก็จะเป็นพัดลมนักบินอวกาศนะครับ
ทำอะไรนะเปา ขายของได้เงินจริงไหมเนี่ย
ได้เงินจริงๆสิพี่ได้เงินเป็นค่านายหน้า ถึงแม้จะได้เงินเพียงเล็กน้อย แต่ก็ไม่ต้องลงทุนสต็อกของไว้ แล้วก็ไม่ต้องส่งของเองด้วยนะพี่
งานอะไรไม่ต้องลงทุนไม่มีหรอก <laughs> ดูอย่างเราสิลงทุนไป 500 บาท ได้เงินคืนวันละ 200 บาทเลยนะ ทำงานออนไลน์ง่ายๆแค่ 3 วันก็ได้ทุนคืนแล้ว สนใจไหมล่ะ
ไม่เอาอ่ะ คุณครูเคยเตือนไว้ว่าอย่าหลงเชื่อโอนเงินให้ใครง่ายๆ หรืองานที่ได้เงินมาง่าย ๆ ไม่มีจริงหรอก แล้วพี่ถอนเงินออกได้แล้วหรอ
ยังเลยรอถอนเงินวันที่ 15 เพิ่งสมัครไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ทุกคนทุกคนวันนี้วันที่ 15เราสามารถถอนเงินกันได้แล้วใช่ไหม
นั่นสิ พี่ๆเข้าระบบได้ไหมอ่ะ เมื่อวานหนูเพิ่งลงทุนเพิ่มไป 500 บาท มันจะได้เงินไปสองเท่าเลยนะ
โห อย่างนี้ก็ได้เงินไป 400 บาทเลยนะสิ
เข้าระบบไม่ได้เหมือนกันนะเนยทุกคนลองเข้าสิ เงินนั่นแม่ให้เรามาตอนวันเกิด ก็หมดว่าจะซื้อของปีใหม่ให้แม่ ไปเนยกระโดดไปด้วยกันเพื่อน
ใจเย็นใจเย็นมานั่งคุยกันก่อน มาตรงนี้
น้องๆ อย่าคิดสั้นเลย นี่เป็นประสบการณ์ที่ได้รับ ต่อไปนี้เราควรระวัง พี่ๆ จะไม่หลงเชื่ออะไรง่าย ๆ แบบนี้แล้วเหมือนกัน
ถ้าเพื่อนๆอยากมีรายได้เพิ่มเดี๋ยวเราจะช่วยแนะนำให้นะ หามีทางออกเสมอ ไม่เป็นไรนะ ทุกคนเรามีอะไรจะมาแนะนำด้วยวันนี้ มาลองทำสิ ล้มได้แต่ต้องลุกให้ไว
ฮึบ เรานักสู้อยู่แล้ว
สติ สติ
ทำงานออนไลน์ ทางบน TikTok เราอายุ 18 ปีบริบูรณ์กันแล้ว ก็สามารถไลฟ์สดขายของออนไลน์ และสามารถติดตะกร้า ในคลิปวิดีโอ และให้คนที่มาดูสามารถซื้อสินค้าเราได้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้มีขาตั้งกล้องมาแนะนำ
วันนี้ ก็จะมาขายขาตั้งกล้องนะครับ ก็สามารถกางออกได้อย่างนี้นะครับ ก็สามารถปรับสูงของ
ขาได้
ได้สามระดับใช่ไหม
ขาได้นะครับ
ปรับขาได้สามระดับ
ได้สามระดับ
ปรับขาได้
เลยนะ
โอ
สามระดับเล้ยครับ
ยาวมากๆเลย
ล็อก เราล็อกได้ด้วย
แล้วก็ถ้ากางเสร็จนะครับ ก็สามารถล็อกได้
ล็อกได้
เลยนะครับ
สูงแบบนี้เลย
ขอบคุณปามากนะที่แนะนำพวกเรา
โลกโซเชียลก็มีดีมากมาย ถ้าเรามีสติรู้เท่าทัน
ใช่ใช่ใช่เด็กยุคใหม่อย่างเราต้องใช้โซเชียลให้เกิดประโยชน์
ใช่ใช่ใช่เห็นด้วย เอามือมา
สู้สู
สู้สู้
้